ครับก็อยู่ในช่องโกโก้เกษตรแบนด์นะครับ แล้วก็ สวัสดีลุงป้าน้าอานะครับ วันนี้ก็เป็นยามเดอร์วัน วันเยอะวันเลอะเยืดงามดีนะครับนะ ที่ ที่ทุกคนจำได้ไหมครับว่า ผมเลี้ยงอะไรไว้นะครับ ในวันนี้ก็เป็น ยามเลิกงามดีนะครับ นี่ก็เป็นบ่อปลานะครับ ว่าผมจะมาทำอะไรกับปลานะครับ อันนี้ก็เป็นเบ็ดนะครับ วันนี้ก็เป็นยามเลิกงามดีนะครับ หลังจากมาโรงเรียนเสร็จนะครับ ผมก็จะมาตกปลาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ปลาดุกนะครับ อันนี้ก็ผมมีใช้อาหารตบนะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารที่ผมแช่ไว้นะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มตกกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นผมได้ใส่อาหารไว้แล้วนะครับ ผมก็เอาจะเอาสองตัวนะครับ เอาไปลองชิมดูนะครับ ว่าจะรสชาติเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะหาตัวใหญ่นะครับ มีทั้งตัวใหญ่ทั้งตัวเล็กนะครับ ตัวนี้ก็หิวอาหารมากเลยนะครับ ตอนนี้อาหารที่ผมแช่ไว้ก็หมดแล้วนะครับ เพราะผมไม่ตบนะครับ ปลาไก่กินหมดนะครับ ตบไม่ได้นะครับ แช่ใหม่ ผมก็ได้แช่ใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารเม็ดใหญ่สุดนะครับ จอยต้องโดนถูกฆ่ากินนะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารนะครับนะ ก็อย่าดราม่ากันนะ เพราะไม่ดราม่าอยู่แล้วนะ เพราะไม่ค่อยมีคนดูนะครับ เออ อันนี้ก็บอกว่าไม่ได้กว้างขาขวางมากนะครับ ผมก็จะชิมดูนะครับ เนื้อมันมีรสชาติ เหม็นสาบไหมครับนะ รสชาติดินนะครับ ต้องดูนะว่าเนื้อมันจะเป็นยังไงนะครับ เลี้ยงด้วยอาหารทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งจนโตนะครับ สามเดือน ผมก็ขออนุญาตใส่อาหารก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็จะตบแล้วนะครับ
เริ่มมาโผล่กินแล้วนะครับ มาดูนะว่าจะตัวใหญ่นะครับ ไม่ติดนะครับ แล้วจะใส่เหยื่อใหม่นะครับอันนี้ยังได้นะผมจะเทอาหารไว้ก่อนนะครับ ถ้าดูนะว่ามีอาหารไปนะมันจะมากินนะครับ ดูนะว่ามันจะกินนะครับ ผมจะปักไว้ก่อนนะครับ
ต้องดูนะว่ามันจะกินไหม
อาหารหายนะครับ ผมหาส่วนใหม่นะ
อันนี้ผมก็จะใส่ใบอะไรไม่รู้นะครับที่ให้เป็ดกินนะครับ ผมจะมาตบเลยนะครับ มันว่ามันตอดนะครับ
ผมจะลองโยนอาหารให้มันนะครับ ถ้าได้อาหารมันจะมากินดีนะครับ ไม่หยอดอาหารไปแล้วนะครับ
ผมจะลองปักไว้นะครับ รอดูตอนมันมากินนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ผมตบได้หนึ่งตัวนะครับ ที่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวจะรอชมตอนหมากินเลยนะครับ อันนี้ผมว่าเป็นเหยื่อใหม่นะครับมันก็เป็นกระมกกระมนนะครับนะ ถ้าบ้านผมเขาเรียกกระมกกระมนนะครับ ผมก็จะมาตบแทนนะครับ ที่ต้องได้แน่นอนครับ
ผมก็ตกสงสัยมันนะครับ ปลายังไม่กินเลยนะครับ ตกยากกว่าที่คิดอีกนะครับ ต้องกัดแล้วนะครับ
ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ผมก็จะแกะออกมาเลยให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวมาดูตอนแกะเสร็จนะครับ ก็ เอาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะเอาไปลดลองชิมดูนะว่า เนื้อเป็นยังไงนะครับสองตัวนะครับ แล้วถ้าเหลือนะผมก็จะพามาให้อาหารก่อนเลยนะครับ ผมได้อาหารหมดเยอะเลยนะครับ ผมให้อาหารหมดเลยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ บายทุกคน